หล่อที่สุดครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นี่ถึงมีไผ่เต้าแล้วครับ
โอ้โหนะครับ ดูนะครับ เจ้าของบ่อมาเองนะครับ โอ้โดนปลาแล้ว
ปลามันลอยตามเบ็ดขึ้นมาครับ
โอ้โห สุดๆนะ
มันไม่เสียเวลาในการสู้ปลา สุดจริงสุดจริงของเขา
นี่นะครับ กระบองวานรนะครับ ตัวนี้เป็นตัว test นะ ปลา สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับผมพอดีวันนี้ผมมีโอกาสได้ผ่านมาทางป่าซางนะ ผมเลยแวะมาที่บ่อตกปลา KK นะครับผมบ่อจ่าเบิร์ดนะบ่อน้องผม เพราะว่ามันเพิ่งผ่านแมตช์ VIP มานะครับผมแบบ5อะไรอะ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ บัตร 1,000 บาทจำนวนที่นั่ง30ที่นั่งนะ ประมาณ 30 สายนะ ปล่อยปลา 500 โล ซึ่งผมไม่ได้มาแมตช์นั้นนะ เพราะว่ามันตกกับวันที่ 12 ซึ่งผมยังทำงานอยู่ ผมก็ตอนเนี้ยมันเสร็จแมตช์นั้นพอดีผมได้ผ่านมาทางนี้ก็เลย แวะมา test คันชิงหลิวนะทุกคน คันชิงหลิวกระบองวานรนะ ที่เห็นครั้งก่อนที่ผมไป test กับน้องชายผมนะนานุ PAD นะอ่ะเราไปดูกันนะว่าคันเนี้ยโอเคไหม เจอกับปลานิลไซส์กิโลนะ อ่ะ เราไปดูกันนะ ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ร่มสีฟ้านะทุกคน ไปดูกัน คันตัวนี้เป็นตัว test นะครับผม วันนี้จะเป็นที่ผม test ก็เป็นระยะ 4.5 นะทุกคนนี่ ตัวนี้มันยังไม่เป็นเต็มรูปแบบนะ มันยังเป็นตัว test สีสันอะไรมันยังไม่สวยหรอก โอเค มาดูกัน อ่ะ พอดีผมก็มากับพี่คนนี้นะ พี่ต้อมแม่วางนะ นั่งอยู่นู่น แล้วก็พี่อีกคนนึงครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
น่าจะเป็นคนที่หล่อที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผม
ใช่แล้วครับผม
โอ้โห
หล่อที่สุดครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นี่ถึงมีไผ่เต้าแล้วครับ
เจ้าของบ่อตกปลานายเหยินนะครับ พี่ยิ่งสุดหล่อ
มาเล่นชิงหลิวครั้งแรกครับผม
โอ้โห
เอาแอบขโมยของลูกมาฮะเล่น
เอ้าพี่มีลูกแล้วเหรอ
อุ้ย ลืมไปครับผม
อ๋อ
ยัง
อ๋อยังโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูพี่ยิ่งนะว่าจะได้ปลานะ
โอ้โหได้7-8ตัวเหมือนกันฮะวันนั้น
เอามานึ่งพี่ยิ่ง
ผมวันนั้นเรากินที่เดียวกันนะอย่างหอปอย
นึ่งอย่างวันนั้นอ่ะ ว้าว โอ้โห ไซส์นี้ไม่ต้องมาเล่นกับผมเลยนะ ร้อยต่ำ
จับปลาดุกนะ
โอ้ ตัวเล็กอีกแล้ว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผมก็โดนนะตัวใหญ่นะผมก็โดนนะครับ
เทพตะกรุดดิน
มันเริ่มจากหูแล้วกันเมื่อก่อนเขาพอมันยิงมาได้กัน
เอ้ยแต่ก่อนเปิ้นคนชั้นสูง
อัลโล ไอ้ยา นี่นะครับทุกคนดูนะฮะกระบองวานรดู action นะ ปลาไซส์กิโล แทบไม่ได้ต่อสู้อะไรกับผมเลย นี่ดู action นะทุกคนดูนี่
ลืมโฆษณาทุนนะ ทุนไผ่หาทุนเนี่ย
มาทุนแม็กกี้ครับ
<laughs>
ทุนมันดีมันเงี้ยนี่เจ้ามันก็รอ กับปีหนึ่งจะได้อ่ะอ่านอ่ะ ไอ้ตอมสั่งมากี่ปีแล้วกว่ามันจะได้อ่ะ
ซื้อที่แก้วที่อันต้นอาจีบเอาไว้เอาที่ซื้อที่ไหนมา
ผมใช้มือจีบเอาครับผมบัดใจครัวนะ
เหรอ
นี่นะทุกคนดูไซส์กิโลนะน่าจะตัวนี้น่าจะมีสักประมาณโล2นะ ผมมา test เฉยๆนะ test คันเฉยๆปลาตัวนี้ก็ปล่อยนะทุกคน ไม่ได้ดิ้นเลยอ่ะ
นี่แข็งแท้ บ่ขึ้นเลยเหรอตึ๊ก ขึ้น ไม่ยอมดิ้นไม่ยอมตวงเลยล่ะ มาดูเกกระบะ <laughs> พุทธถามน้อยไหมพุทธ ปล่อยใหญ่มาเฮ้
เดี๋ยวป่าจะบิ๊กจะกินสัก
โอ้
4 5 6 7ตัว
ตัวเล็กอุ้ย
มีนักสุด มีนักสุด มันก็บอกผมเบสบอกกับเขาล่ะเหมือนอ้ายล่ะ
เจ้าของบอกกูตีอะครับ ของผมยังไม่จองบอกผมเลย
ผมยังไม่จ้องบ่ผมเลย
นั่นบอกจะมีไหน
บ้านว่าไง แยกซ้ายเขาไปทำคลิปนะกัน
โอ้โหโอ้ย
แยกซ้ายไก่เจไปทำคลิปนะกัน อุดมไปด้วยปลาดูด ปลาดูดมีห้าสักแสน
ถ้าจะเอาป่าใหญ่แต่ไปบอกกูเดิม บอกเปิดมือ
ไปลืมเลย
ใหญ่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 
หันแล้ว
บอกปูแดงอย่าไปลืมเลย
หันขึ้นน้ำตะกี้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้หมดเลย
ร้อนโควิดนะฮะเปิดนี่ ให้หิว
โค้นไม่ได้อ่ะ
มันจะปูแดงหิวนะให้หิวตังช่วงนี้แม่งขาดแคลนขนาดที่อ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเชียงไฮ้แล้วเนี่ย
นี่เปิด
จะไปบอกพี่ อำลา บอกพี่
ตัวเล็กไม่ต้องถามบินอย่างเดียวครับ
ผมไปอยู่ห้านสัก2 วัน 3 คืน
เอาถึงหวาน
3 คืน 2 วัน2 วัน 2 คืน 3 วัน
เข้าเต็นท์เข้าแคมป์เนาะ
แม่
อย่างค่ายลูกเสือเนาะ ก้อนหายเสียบอ่ะ
แค่ติดงานครับ
ก้อนฟ้า มันทำที่ไหนพวกนี้
เข้าตรงใดอ่ะน้อง ยังนุเขาได้โอ้ดอกที่เขาไปยิงที่แม่สอยที่ไปที่เขาไปนะยิงแล้วนุเขาไปย้ายชาติไปซ้ำอ่ะ
เนี่ยที่มันลงคลิปมันไอ้ลงใน Facebook วันเนี้ย
แม่นแม่น
ใส่ขนาดเลยที่ไหนหมูมันไป
ที่ฮะ ที่ยิงไปตัวหาผมกับนู่นนะ แต่เขาขึ้นไปเหนือให้มันหน่อย
จ้ะ
แม่นครับ ให้ชาติปลาไป
สลายหันสลายเต็มเลยอ่ะ ที่มันลงวันนี้นะ
แม่น
ลง Facebook วันนี้นะ
แม่น ไหนหยิบไปบ้านผมบอ สายสลาย
ไป
เอาไปครัวไปเผื่อผมตัวเด้อ ผมจะดำตัว
ได้ ได้
โอ้โหนะครับ ดูนะครับ เจ้าของบ่อมาเองนะครับ ลองกระบองวานรนะครับ โอ้แทบไม่ได้สู้เลยอ่ะ
นกปลาไวนกปลาไว
โอ้โห ดูนะครับ ทุกคนดูโอ้โห อ่ะ จะเบิร์ดโชว์ไซส์หน่อย ไซส์สวยไหม
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ไซส์น่าจะโอเคนะครับก็น่าจะมี
8 ขีด7ขีด8ขีด
8ขีด น่าจะได้นะครับ โอเค ความรู้สึกกระบองวานรเป็นไงบ้างครับ
นกปลาไวครับน้ำหนักใช้ได้
โอ้โห โอเคเลย
เยี่ยมครับผม
นี่นะครับผมให้ลองจับเลยนะให้ลองตกเลย นี่เลยเจ้าของบ่อนะ โอ้อีกตัวแล้วนะครับผม โอ้โหจ่าเบิร์ดมาแรงจริงๆนะเจ้าของบ่อมาแรงจริง โอ้โหน็อกปลาโคตรเร็วเลยนะทุกคน
เรียบร้อย มันโดนป่ามันลอยขึ้นมาตัวเบ็ดเลยเฮ้ย
โอ้โห อีกทีนะความรู้สึกอะไรนะโดนปลาแล้ว
ปลามันลอยตามเบ็ดขึ้นมาครับ
โอ้ยสุดๆนะ
มันไม่เสียเวลาในการสู้ปลา สุดจริงสุดจริงของเขา
นี่นะครับกระบองวานรนะครับตัวนี้เป็นตัวเทสนะ ของ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะเร็วๆนี้ทุกคน ก็ได้ข่าวมาก็เร็วๆนี้ประมาณ 90% แล้วนะตอนนี้ ก็น่าจะเป็นไซส์เดิมนะจ่าเบิร์ดใช่ไหม
ครับประมาณครับ 7-8 ขีดครับ
โอเคไซส์เดิมนะตัวนี้โอเคทุกคนโอ้
ยอดครับ
โห สุดๆก็โอเคนะครับทุกคน กับทริปที่ test คัน ชิงหลิวนะกระบองวานร ระยะวันนี้ที่ผมใช้ก็ที่ผมใช้ test นะระยะ 4.5 นะทุกคน ถือว่า ปลาไซส์ตั้งแต่8ขีด7ขีด8ขีดถึงโลกว่านะ เอาขึ้นแบบสบายมากเลยผมใช้สายวันนี้แค่8 ปอนด์เองนะ ยกก็คือมันก็มาตามคันเลยนะถือว่าน็อกปลาเร็วมาก ถือว่าเป็นคันที่ดีคันนึงแหละ น่าใช้มากจริงๆเลย จากที่ test ดูนะครับน่าใช้จริงๆเลยน้ำหนักก็ไม่หนักมากหรือว่าอะไรนะ เดี๋ยว ผมอาจจะมี test อีก เรื่อยๆนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ของมันใกล้จะ ออกมาเสร็จละ ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 85-90% แล้วนะ จากข่าววงในมานะที่บอกที่คุยกันก็ ติดตามน่าจะเป็นคลิปต่อๆไปนะ ผมก็จะใช้คัน กระบองวานรมา test แล้วกัน ตอนนี้เป็นแค่ test ก่อนคันก่อน พอได้ปลามาผมก็จะปล่อยหมดเลย โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป